เปล่างี้จอดถึงถึงรถของสองหกสิบละ
มอมแมมมอมแมม
ต้องจอดถามวินมอเตอร์ไซค์
มอมแมม
อ๋อนี่ไง เดี๋ยวจะใส่ล้อให้ใช่ไหม
ไม่ต้องเลย คุณหมอยากนะคะของที่เดียว ที่เดียวนะ
กำลังจะฝึกทำวิดีโออยู่ทำบ่เป็น มอมแมม
ไหนมาให้จับไข่ให้
หมอลืมขี้แมวอ่ะ
พี่แมวไหนล่ะ
เนี่ยไม่มีที่ขี้
เออไม่มีไข่ให้จับแล้วลูก
ขอบ้านให้ผมด้วย
ไข่ไม่มีตั้งนานแล้วไข่ไม่มีตั้งนานแล้ว
ไหน
ไม่จับแล้วลูก ไข่ไม่มีเนี่ยมันโลก
วิ่งตลอดเลยเราอยู่นิ่งๆเป็นเปล่ามอมแมม
โอ้ย
เดี๋ยวตลอด ชอบไปเกา เกาไข่แล้วแบบ
ทำไมอะลูก
เอานอนนอนนอนได้นอนแม่เกาให้นอน
แมมอย่าดื้อสิ
นอน
ของตัวเองกินไปแล้ว
ไม่ที่นอน
ให้กินไปแล้ว
ให้มันเกิด
กินแล้วเหรอ
แต่ว่าใส่ใส่ใส่
ฝากก็ไม่กินหรอก
นี่ไงเขาอยู่นี่
อด
เขาให้กินแล้วไงเขาบอก
อ๋อหมายถึงว่าหมายถึงว่าใส่
มอมแมมอด
แล้วแล้วรถมัน
มันชนไม่มันชนแล้วมันกระดอนออกมาแล้วมันเหยียบซ้ำ
พอแล้วของตัวเองก็มี
อ๋อกระดอน
บางคนกินข้าวหมาได้
คนไม่ต้องกินแล้วเนาะ
ไม่ใช่กระดอนออกมาเฉยๆ
เก่
ข้าวตัวเองก็อย่าคว่ำมากเลย
นี่หมอจะเยี่ยมนะลูก
วันนี้เด็กดีนะแม่อยู่เด็กดี
ไข่ที่เขาช่วยเหลือหนูนะ พ่อให้เขาเจริญก้าวหน้าร่ำรวยๆนะเขาจะได้ไปเลี้ยงน้องเลี้ยงหมาตัวอื่นได้รู้ไหมลูก นะรู้ไหม
แล้วเดี๋ยวนี้ทำทำไอ้นี่เขาป่ะคะต้องทำล้อป่ะ
มีรอแล้วค่ะ
เอามีล้อแล้ว
มานี่ไปแพนต้ามาแพนต้ามาลูกมา แพนต้ามา
แล้วตัวแล้วตัวนู้นน่ะเสียน้ำตาลนะคะ
ไอ้ท้องแตกชอบนอนเปรย์
ตัวนั้นน่ะเขาทิ้งไว้แล้วคุณหมอมาเลี้ยง
ว่างไม่ได้อะ
สวยนะ
สวยน่ะขอ
ขอหวยหน่อย